ด้านที่ 2 คุณภาพการปฏิบัติงาน คุณครูวรัตสาพันรัตน์มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน ให้มีคุณภาพ ถูกต้อง มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้มีพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัย จัดทำหลักสูตร สถานศึกษาปฐมวัย ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 เขียนแผนการจัดประสบการณ์ การเรียนรู้ สื่อการสอน และงานวิจัยในชั้นเรียน พัฒนาตนเองทั้งในด้านวิชาชีพ ด้านบุคลิกภาพ และเทคโนโลยี 2. การบริการที่ดี คุณครูวรัตสาพันรัตน์ได้ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเต็มความสามารถ ยังได้ให้คำปรึกษาด้านข้อมูลทางวิชาการต่างๆ แก่เพื่อนครูเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ 3. การพัฒนาตนเอง คุณครูวรัตสาพันรัตน์ศึกษาค้นคว้าเพื่อพัฒนาตนเอง พัฒนางานอยู่เสมอ เข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา ปฏิบัติงานจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา จัดทำแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ ประสานความสัมพันธ์ระหว่างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กกับผู้ปกครอง จัดหาผลิตสื่อนวัตกรรมการเรียนการสอน จัดทำเอกสารประจำชั้นเรียน เช่น สมุดบันทึกการมาเรียน บันทึกการตรวจสุขภาพ และสมุดประจำตัวนักเรียนทำให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ผ่านการประเมิน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปลอดโรค 4. การทำงานเป็นทีม คุณครูวรัสาพันรัตน์ให้ความร่วมมือ สนับสนุนให้กำลังใจเพื่อนร่วมงาน ตามโอกาสที่เหมาะสม 5. คุณครูวรัสาพันรัตน์มีความสามารถในการออกแบบการเรียนรู้ตามหลักการ ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตรกำหนดสื่อ แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น 6. การพัฒนาผู้เรียน คุณครูวรัสาพันรัตน์ได้ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้แก่ผู้เรียน ในการจัดการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนทำงานเป็นทีม ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามัคคี สร้างสรรค์ผลงานตามจินตนาการ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ การส่งเสริมสุขภาพ ให้ผู้เรียนได้รับประทานอาหารกลางวัน ดื่มนม เป็นคนที่สมบูรณ์ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคมและสติปัญญา จัดมุมต่างๆ มุมการเรียนรู้สำหรับให้ผู้เรียนได้ทำกิจกรรม เช่น มุมบล็อก มุมหนังสือ มุมบทบาทสมมุติ มุมเกมการศึกษา จัดหาสื่อวัสดุ อุปกรณ์ ไว้ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ มุมศิลปะ มีกระดาษไว้ให้ได้วาดรูป ระบายสี ตกแต่งสถานที่ด้วยแผ่นภาพวันทั้ง 7 กอเอ๋ยกอไก่ ศัพท์ภาษาอังกฤษห้องเรียนมีแสงสว่างเพียงพอ และอากาศถ่ายเทได้ดี 7. การจัดบรรยากาศการเรียนการสอน คุณครูวรสาพันรัตน์ได้จัดบรรยากาศในชั้นเรียนทำให้ผู้เรียนเรียนด้วยความสุขรักการเรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศและเอกสารประจำชั้นเรียน โดยมีประวัติข้อมูลผู้เรียน เอกสารประจำวิชา บันทึกการตรวจสุขภาพ บันทึกพฤติกรรมผู้เรียน บันทึกการดื่มนม บันทึกการแปรงฟัน ให้มีความถูกต้อง เพื่อนำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ จัดกิจกรรมการจัดประสบการณ์ระดับชั้นปฐมวัย โดยใช้กิจกรรม 6 กิจกรรมหลัก คือ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมเกมการศึกษา มีการกำหนดข้อตกลง กติกา ในขณะที่อยู่ร่วมกันในชั้นเรียน ให้ผู้เรียนรู้จักรับผิดชอบร่วมกัน